สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับ วันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับ ก็อยากจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ ในที่นี้ของผมเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์ ทรานส์ฟอร์เมอร์ของเมืองนอกนะครับ แต่เป็นหุ่นยนต์ หุ่นพยนต์นะครับของไทยเรานะครับ ซึ่งมีมานานแล้วนะครับ ความจริงนะครับพวกเราทุกคนและยิ่งเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นด้วยกันนะครับ ก็ต้องเคยได้ยินคำว่าหุ่นยนต์กันมาบ้างแล้วนะครับ เช่นในหนังเรื่องคนเหล็ก หรือในหนังเรื่องสงครามหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ แต่นั่นเป็นแนว หนังในอนาคตนะครับ และเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ในแนวหลักของวิทยาศาสตร์ แต่ในความเป็นจริงแล้วในเมืองไทยเรานี่แหละครับ ที่มีการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาตั้งแต่ครั้งอดีต อาจตั้งแต่ ยุคของธาราวดีเสียด้วยซ้ำนะครับ แล้วมีการเขียนบทละครของไทยอีกด้วย แต่หุ่นยนต์ของคนไทยเหล่านั้นเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแนวทางไสยศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับ ในวงการไสยศาสตร์บ้านเรานั้น หุ่นพยนต์เป็นที่รู้จักและนิยมทำกันมานานแล้วมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณปู่ย่าตายายนู่นนะครับคำว่าพยนต์นะครับมาจากคำว่าหุ่นพยนต์ที่มีความหมายว่าเป็นสิ่งที่ผู้มีวิชาอาคมขลังทางไสยศาสตร์นะครับ สร้างขึ้นมาและเสกด้วยเวทมนต์คาถาเพื่อให้มีชีวิตขึ้นมารับใช้งานส่วนตัว เช่นติดตามป้องกันเฝ้าดูแลหรือต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ แทนตัวเองนะครับ กล่าวกันว่าหุ่นยนต์หรือหุ่นพยนต์ของเราเนี่ยนะครับ สร้างส่วนมากจะสร้างขึ้นมาลักษณะของคนนะครับ แต่ก็มีบางอาจารย์บางสำนักนะครับ ที่สร้างมาในรูปแบบของสัตว์ก็มีนะครับ แต่ส่วนมากก็จะนิยมทำเป็นแบบเป็นรูปคนนะครับ อาจจะเป็นรูปเหล็กเด็กหรือผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อความน่ากลัวมากกว่าอย่างอื่นนะครับ ซึ่งอย่างเช่น หุ่นพยนต์ที่ผมเอามานี่เอามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นหุ่นพยนต์ของ หลวงพ่อสง่านะครับ วัดบ้านหม้อนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งมีคนนำมาลงในอินเทอร์เน็ตผมก็เลยขออนุญาตนะครับ และขอบคุณเจ้าของภาพนะครับ ที่นำลงมาเพื่อผมจะได้ ให้เพื่อนๆเห็นภาพด้วยนะครับผม ส่วนในการสร้างหุ่นพยนต์นั้นก็แตกต่างกันไปแต่ละสำนักนะครับ และแนวทางของแต่ละอาจารย์ต่างๆ ทั้งวัสดุที่นำมาใช้สร้างหุ่นพยนต์นั้น ก็ยังแตกต่างกันออกไปด้วย ซึ่งจะว่าไปแล้ววัตถุที่นำมาใช้สร้างหุ่นพยนต์นั้น ก็สามารถนำวัตถุหลากหลายชนิดนะมาทำได้ เช่นหญ้าแห้ง ผ้าต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่ผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับ ส่วนมากนิยมสุดด้วยซ้ำนะครับ ดินชนิดต่างๆ หินโลหะไม้ ซึ่งการเลือกใช้ก็ดูให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ว่าหุ่นพยนต์จะถูกสร้างขึ้นมาจากอาจารย์ท่านไหน หรือสร้างมาจากวัตถุธาตุอะไร ผมเชื่อว่าก็ขึ้นอยู่กับเกจิหรืออาจารย์ท่านไหนสร้างที่จะสามารถทำให้หุ่นพยนต์นั้นมีฤทธิ์อำนาจร้ายกาจรุนแรงนะครับ กล่าวคืออาจารย์คนไหนเก่งอาจารย์คนไหนของขลังจริงหุ่นพยนต์นั้นก็ย่อมที่จะมีอำนาจฤทธิ์เดชมากขึ้นตามไปด้วยโดยมากแล้วหุ่นพยนต์มักถูกสร้างขึ้นในรูปแบบเล็กๆขนาดตุ๊กตาเสกบาลที่สามารถพกพาติดตัวไปไหนได้สะดวกนะครับหุ่นพยนต์นะครับสามารถแยกออกเป็นรูปแบบใหญ่สองแบบคือ 1. หุ่นพยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากอาคมโดยตรงนะครับไม่ใช้ดวงวิญญาณของคนตายหรือภูตผีปีศาจมากักขังเอาไว้ในตัวหุ่นเป็นการสร้างโดยใช้คาถาอาคมชั้นสูงส่วนมากมักจะเป็นพระเกจิต่างๆนะครับ 2. หุ่นพยนต์ที่สร้างขึ้นมาโดยการนำดวงวิญญาณของคนตายเช่นตายทั้งกลมตายโหงหรือวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนมาสะกดเอาไว้ในตัวหุ่นเพื่อเรียกใช้งานในส่วนตัวซึ่งหุ่นพยนต์ชนิดนี้มีความน่ากลัวมากเพราะหากว่าผู้ที่สร้างขึ้นมานั้นไม่อยู่ในความดีในศีลในธรรมหรือความถูกต้องหรืออาจ แต่ถ้ามีวันไหนที่ คาถาอาคมของตนเองเสื่อมถอยไปหุ่นพยนต์นั้นก็อาจมาหันมาเล่นงานเจ้าของได้เช่นกันหุ่นพยนต์ชนิดนี้เรียกว่า พลายนะก็หุ่นพยนต์ผีพายหุ่นพยนต์เพราะโดยมากแล้วนั้นการสร้างหุ่นพยนต์ชนิดนี้มักสร้างจากของอาถรรพ์ต่างๆ เช่นเชือกหรือด้ายจูงศพผ้าห่อศพเชือกที่คนผูกคอตายดินหรือขี้เถ้าเชิงตะกอนดินเจ็ดป่าช้าตะปูตอกฝาโลงเหล็กแทงศพหรือผสมด้วยน้ำเหลืองผีไตโหงผีไตท้องกลมก็จะยิ่งเฮี้ยนมากขึ้นเพราะการสร้างหุ่นพยนต์หรือพายหุ่นพยนต์ชนิดนี้นั้นจะเป็นอาจารย์ที่มีอาคมโดยทั่วไปไม่ใช่พระสงฆ์นะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นอาคมชั้นมนหรือมนต์ดำนะครับที่เราเรียกว่ามนต์ดำนั่นเองนะครับ การสร้างหุ่นพยนต์นั้นนะครับเรียกว่าการผูกหุ่นนะครับคือการนำเอาหุ่นที่ทำเสร็จแล้วขึ้นรูปร่างเอาไว้เสร็จแล้วนำมาลงอาคมกำกับแต่หากว่าเป็นพายหุ่นพยนต์ก็จะต้องเรียกวิญญาณผีมาเข้าไปสิงในตัวหุ่นด้วยและว่าคาถากำกับขังเอาไว้ในตัวหุ่นผิดกับหุ่นพยนต์ของพระสงฆ์หรือพระเกจิอาจารย์นะครับที่จะนำเพียงหุ่นมาปลุกเสกด้วยอาคมบารมีของท่านนะครับ ผมขอยกตัวอย่างหุ่นพยนต์ของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าโดย ที่ทราบมาท่านเพียงใช้หญ้าคาหรือหญ้าแพรกหรือผ้าที่ใช้ในพิธีชักบังสกุลและสายสิญจน์ที่ใช้ในพิธีสวดมนต์นำมาถักเป็นหุ่นยนต์แล้วใช้มนต์คาถาบริสุทธิ์ปลุกเสกขึ้นมานะครับ จากนั้นท่านก็จะใช้คาถาหัวใจ นิพพานนะครับสูตรอนิโสสะนะครับคาถานี้ใช้การผูกหุ่นจนกว่าจะเป็นหุ่นขึ้นมาส่วนคาถา สะอนิโสท่องกลับกันนะครับคาถานี้ใช้ บริกรรมเรียกหุ่นพยนต์ให้มาหาเราที่สำคัญเมื่อจะทำให้จัดการเครื่องกระยาบวชหนึ่งสำหรับครู บูชาครูเทียนหนึ่งเล่มหนัก1 บาทผ้าขาว1ผืนเงิน1 บาทเอาแป้งปั้นเป็นควายดำ1ตัว ท่องคำกล่าวบูชาครูดังนี้นะครับตะมังถังปะกาเสนโต สัตถาอาหะอิมะอะอิวิอะอุอะมิมะสะนะโม ซึ่งจะเห็นได้ว่าการสร้างหุ่นพยนต์ระหว่างพระเกจิอาจารย์นะครับพระสงฆ์อิริยสงฆ์นะ นั้นแตกต่างกันกับ ผู้ใช้คาถาอาคมที่เป็นฆราวาสนะครับในด้านวัตถุการสร้างนั้นก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่กล่าวมานะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะแนะนำท่านผู้อ่านซึ่งคิดว่าสนใจจะเช่ามาหาหุ่นพยนต์มาเลี้ยง เป็นคนรับใช้นะครับขอให้เลือกเช่ามาจากพระเกจิอาจารย์มากกว่านะครับเพราะว่าเชื่อถือได้มากกว่าว่าจะมีคุณมากกว่าโทษนะครับ ข้อสำคัญมันก็อยู่ที่การเอาใจใส่ดูแลเขาด้วยนะครับเพราะว่าหากเราเลี้ยงดูแลแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ว่าจะได้มาจากที่ไหนก็จะให้โทษมากกว่าคุณแน่ๆเลยนะครับผมว่านะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอเล่าเรื่องอำนาจของหุ่นพยนต์จากปากคุณอนงหลังจากที่ได้บรรยายเป็นแนวทางมาบ้างแล้วนะครับคุณอนงเล่าว่าฉันมีหลานสาวคนหนึ่งอายุ 23 ปีนิสัยออกจะเข้าห้าวไปทางทอมบอยชอบขี่รถเครื่องไปเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มๆบางทีก็เป็นฝ่ายซ้อนท้ายเพื่อนไปจนกระทั่งวันหนึ่งฉันเห็นหลานสาวมานั่งใช้มือนวดไหล่นวดต้นคออยู่ที่บนแคร่ใต้ถุนบ้านก็ถามว่าเป็นอะไรด้วยความเป็นห่วงหลานสาวบอกว่าไม่รู้เป็นอะไรค่ะมันปวดไหล่ปวดต้นคอมา2 วันแล้วบางวันปวดมากจนน้ำตาไหลแล้วก็กินยาแก้ปวดแล้วกินยาแก้ปวดหรือยังล่ะดิฉันก็ถามหลานนะคะกินแล้วค่ะหลานสาวตอบพร้อมกับทำหน้านิ่วใช้มือนวดไหล่นวด ตัวเองต่อไปฉันจึงเดินขึ้นเรือนไปหยิบยานวดคลายเส้นมาทาให้หลานสาวด้วยความสงสาร หลังจากนั้นผ่านไปอีก2 วันแม่สามีก็มาบอกว่าน้องฝ้ายหลานสาวมีอาการปวดไหล่จนเป็นไข้ฉันจึงตัดสินใจขับรถพาหลานสาวไปที่โรงพยาบาลนะคะพอหมอตรวจดูอาการก็บอกว่าเป็นปกติดีนี่ผลการเอ็กซเรย์ก็ไม่มีอะไร จึงให้แต่ให้ยาหมอจึงให้แต่ยานวดและก็ยาแก้ทานแก้ปวดคลายเส้นมาให้พอกลับมาถึงบ้านหลานสาวที่เคยห้าวๆก็เงียบขรึมไปถนัดตาและในตอนเย็นวันนั้นเองฉันก็ขึ้นไปเรียกหลานสาวให้ลงมากินข้าวพร้อมกับกันที่โต๊ะใต้ถุน ตอนนั้นใกล้ค่ำแล้วภายในห้องของหลานสาวยังไม่เปิดไฟก็เห็นอะไรแค่สลัวสลัว คุณพระช่วยตอนที่หลานสาวลุกขึ้นยืนและเดินผ่านกระจกหน้าตู้เสื้อผ้าแวบนั้น ฉันคิดว่าตัวเองตาไม่ได้ฝาดนะคะ เพราะท่ามกลางแสงสลัวสลัวภายในห้องอ่ะฉันเห็นเงาดำๆร่างหนึ่งอ่ะขนาดลิงตัวใหญ่ๆหรือคนแคะนั่งค่อมอยู่บนบ่าของหลานสาวฉันเฮ้ย นั่นแต่พอมองดูจริงๆจังๆก็ไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่บนบ่าของหลานสาวของฉันเลย อะไรเหรอนะน้อง หลานสาวดิฉันหันมาถามเปล่าไม่มีอะไรลงไปกินข้าวเถอะเดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำกินยาทายาแล้วเข้านอน ดิฉันบอกหลานสาวอย่างนั้นแต่ในใจก็วิตกกังวลในสิ่งที่เห็นนะคะ ฉันเอาเรื่องนี้ที่พบเห็นนะครับไปเล่าให้แม่สามีฟังซึ่งแกก็บอกอย่างตกใจว่าแน่นอนแล้วแล้วอย่างเนี้ย แม่ก็นึกว่าตาฝาดคนเดียวเมื่อวานแม่ก็เห็นแวบหนึ่งตอนเห็นมันเดินขึ้นบ้านเหมือนมีเงาดำๆนั่งอยู่บนบ่าของมันเมื่อแม่สามีพูดให้ฟังอย่างนี้ฉันยิ่งขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวแม่สามีจึงเรียกหลานสาวที่ยังไม่ตื่นไม่ได้ขึ้นมาบน ไม่ได้ยังไม่ได้ไปนอนมาถามว่า ลองคิดดูซิว่าเองน่ะไปทำอะไรใครเขาไว้หรือเปล่าหรือว่าไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเอาไว้บ้างหรือไปบนอะไรไว้แล้วก็ยังไม่ลืมแก้หรือเปล่า หลังจากแม่สามีถามหลานสาวก็นั่งคิดอยู่นิดหนึ่งส่ายหัวก่อนจะตอบว่าก็ไม่น่ามีอะไรนะย่าจะมีก็แต่ตอนซ้อนรถเครื่องเพื่อนผ่านบ้านอาจารย์เข้าทรงคนหนึ่ง เพื่อนมันบอกนะแต่หนูไม่ค่อยเชื่อก็เลยตะโกนไปว่าไม่เชื่อหรอกวะหลอกต้มชาวบ้านนะสิก็แค่นั้นเองสามีหันมามองตาฉันใช้มือปัด ที่คอหลานสาวได้บอกว่า พระก็มีทำไมไม่ใส่เอาอะไรมาใส่เนี่ย เอาออกมาใส่คอเอานี่ไปใส่คอไว้นะคะ ย่าหันไปหยิบ ตะกร้าหมากหรือหยิบสร้อยเชือกล่มที่มีพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมห้อยอยู่ยื่นให้หลานสาวของฉันใส่ ฝ้ายเอื้อมมือไปรับพร้อมกับถอด ไม้กางเขนนะที่เขาใส่เล่นนะออกแล้วก็หัวใส่สร้อยเชือกล่มที่ห้อยหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ใส่ไปแทนฉับพลันนั้นเหมือนมีลมปั่นป่วนหมุนอยู่ในบ้านจนกระดาษและม้วน หน้าต่าง ผ้านะคะไอ้ผ้าต่างๆในบ้านน่ะหมุนปลิวไปหมดหูของฉันได้ยินเสียงร้องโอดโอยเบาๆปะปนอยู่ด้วยไม่นานทุกอย่างก็สงบเงียบลงเราสามคนนั่งมองหน้ากันไปมาแม่สามีบอกหลานสาวว่าเป็นไงไหล่กับคอหายปวดเลยไหมฝ้ายเพิ่งจะสังเกตตัวเองและร้องออกมาอย่างแปลกใจว่าเฮ้ยหายแล้วเบาหวงเลย แม่สามีพยักหน้าและบอกกับฝ้ายว่าเป็นเพราะปากเรานั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้องเอ็งขับรถพาแม่กับไอ้ฝ้ายไปบ้านหมอทรงคนนั้นทีนะไปขอขมาเขาเสียจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป รุ่งขึ้นอีกวันฉันพาแม่สามีและฝ้ายหลานสาวไปที่บ้านอาจารย์คนนั้นอาจารย์ทรงก็ได้รับก็ต้อนรับเป็นอย่างดีและเพิ่งมารู้สาเหตุที่เกิดขึ้นอาจารย์บอกว่าคงเป็นหุ่นพยนต์ที่แกเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านคงได้ยินหนูฝ้ายพูด ดูถูกแล้วโกรธแทนเลยไปลงโทษโดยที่ตัวแกไม่รู้เรื่องนี้เลย และก็ให้อภัยฝ้ายพร้อมกับขอโทษที่หุ่นพยนต์ของแกก่อเรื่องนี้ขึ้น เนี่ยนะครับคือเรื่องของคุณน้องซึ่งเอามาเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับหุ่นพยนต์นะครับซึ่งเกิดขึ้นกับหลานสาวของคุณน้องนะครับซึ่งผมก็คิดว่า เรื่องแบบนี้นะครับมันเป็น มีสิทธิ์ที่จะเป็นเรื่องจริงได้มากเลยนะครับเพราะหุ่นพยนต์ของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเมื่อสมัย โบราณก็ยังมีบันทึกไว้ว่าสมเด็จ บางที แม่ทัพนายกองที่มีอาคมนะครับก็จะเสกหญ้าฟางหุ่นพยนต์อะไรพวกนี้ครับขึ้นมาหลายๆตัวให้ดูเหมือนมีผู้คนหรือมีกองทัพมากมายนะครับปะปนอยู่ในกองทัพคนจริงๆนะครับ ผมก็จึงนำเรื่องนี้มาพูดกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้ามีเรื่องอะไรดีๆสวยๆงามๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ